สวัสดีค่ะ มันอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ สิมาตัดตองพี่น้องเอ้ยตัดตองกล้วย อยู่สวนโคกมืดนี่แหละ ไว้ห่อข้าวต้มบุญเดือนเก้าพี่น้อง บุญข้าวประดับดิน หมู ห่อข้าวประดับดินนะพี่น้อง เดือนเก้าเบิดนะ อันนี้ก็พริกที่อยู่ข้างต้นกล้วยนะพี่น้อง ที่เอาปุ๋ยใส่รุ่นก่อนนะ ปุ๋ยสูตรสิบห้าแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องไอ้ใส่ ตอนแรกว่าสิเอาปุ๋ยขี้งัวพอดีมีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะ เกษตรแจก แตกใบงามเขียวขึ้นพี่น้องไอ้ เบิดสุดนึงแล้วนี่ยังบ่มีลูกยัง กำลังติดดอกใหม่ กำลังเริ่มติดดอกใหม่ พริกกะต้นจะแก่แล้วแหละพี่น้อง ต้นบักนัดกะ เฮาก็เอาหญ้าเสียหญ้าออกแล้วก็ขึ้นคือเก่าพี่น้อง หน้าฝนนะพี่น้องดูแลยากเนาะ พริกนี่ก็ท่วมหัวพี่น้องพริกเกลือ พริกเกลือ เดี๋ยวยายสมจะไปตัดใบกล้วยก่อนพี่น้อง ไว้ห่อข้าวต้มขนม บุญข้าวประดับดินพี่น้อง ใบตองก็ตัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดก้านพี่น้อง แปด นี่แปดก้านตากแบบนี้พี่น้อง เราจะซอยน้ำหลัง ใส่เกี้ยวก็เอาพี่น้องยื้อบ่ถึง ก็เลยได้อัน มองอันมองงามปานไหน ใบกล้วยก็ประโยชน์หลายอย่างนะพี่น้อง ใส่มก ห่อมก ปูมกปลามกหยังก็ได้อาหารเฮาแหละ ห่อข้าวต้มขนม เห็ดกระทงเห็ดผ้าขวัญนะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวได้ประโยชน์ของใบกล้วยค่ะ ตากแดดซะก่อนพี่น้อง หยุบแล้วจึงมาซอยอ่ะ เวลาตากก็ต้องหงายขึ้นแบบนี้พี่น้องตากแบบใบกล้วยนะ ได้แปดก้านแปดใบแปดก้านพี่น้อง พอตากแดดหยุบแล้วพี่น้อง แล้วเราก็มาซอยใบตองพี่น้อง ภาษาบ้านๆเอิ้นซอยพี่น้อง ซอย ฟ้าฟ้าพี่น้องฝนจะตกแล้วมืดมา ที่ที่ไม่ได้หอบใบตองเล่นจะบอกพี่น้องเลย มีเช็ดพะโล้ใช่ไหมเวลาเขาตากตองนี่ไง ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้ว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแตกมันช่วยให้กระเป๋าพี่น้อง เลือกเอานี่ละ ใส่เกี่ยว ตัวเตี้ยๆเนี่ย ตัวมันงามก็เลยบ่ถึงปานใดพี่น้อง จากนั้นเราก็เก็บเลยพี่น้อง ซ้อนกันนี่ เอาทางนี้ขึ้นพี่น้อง ทางที่เฮาสิห่อข้าวต้มนะ ทางด้านนอกเพิ่น อันนี้พื้นใบ สีเกียงเกียง ทางสีอัน ขาวๆต้นๆนี่แหละทางนอกพี่น้อง แล้วเราก็เอาเอาขึ้นด้านบน วางซ้อนๆกันเลยพี่น้อง มาซอยเก็บน้ำกันพี่น้องฝนตกหำเลย ฝนตกหำแล้ว อยู่สวนมะพร้าวพี่น้องเลยตากในอัน สวนมะพร้าวเลย ปลอดสารไม่มีสารพิษพี่น้องปลอดภัย วางซ้อนกันเรื่อยๆพี่น้องอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่สันใดกะวาง ถ้าใบแบบนี้กะมีโอกาสคืนพี่น้อง เพราะว่าอย่าง ฟ้าเอาฝนสิตกห้ามพี่น้องเลย อันใดมัน กรอบแข็งแน่กะเอาไปล่นไฟเอาพี่น้อง <laughs> ตามสถานการณ์ เพราะว่าบางการมันอาจสิบ่โดนแดดเต็มที่เนาะ นี่ ว้ายนี่บ่ต้อง ห้อง ห่อบ่หลาย พอได้ ไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ยอยู่วัด เฮาก็กินน้ำเนี่ยเฮาก็ ม้วนแบบนี้เลยพี่น้องห่อแล้วก็ม้วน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  ไหนมันดอยมันยังไงเขาก็เอาเนี่ย แล้วก็หา อย่างมามัดไว้ ง่ายพี่น้อง ห่อใบกล้วย ตองกล้วยจากสวนเอาไว้ห่อข้าวต้มพี่น้อง เช็ดใบตอง อืม กรรไกรก็โอ้ย